The Best Friend Tarot ห้าสิบหก สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ อาจมีตรงตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ นะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆนะคะ ถ้าไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณคนเดียวโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นพลังงานรวมนะ มันอาจจะมีของใครปนมาก็ได้นะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้พี่หมอย้ำตลอดนะคะ แล้วก็ random มันก็เป็นธรรมดาที่อาจจะมีตรงๆบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ อุ๊ยไพ่ใบแรกเด้งออกมาละ แต่พี่หมอยังไม่บอกนะว่าพี่หมอจะทำในหัวข้ออะไร พี่หมอมีอยู่ในใจแล้ว แต่พี่หมออยากรู้ว่าไพ่จะออกมาไหน ดูให้จบนะคะ คลิปนี้บอกเลยนะคะ ดูให้จบ ห้าไม้เจ็ดถ้วยค่ะ Five of Wands Seven of Cups นะคะ เอ่อ Eight of Cups นะคะ โอ้โห มันจะไพ่อะไรเนี่ย The Magician นะคะ ไพ่สวยนะไพ่สำหรับนี้ Strength ค่ะ อืม อีกละ ชนอีกละ The Hermit เอ้ย The Emperor ค่ะ ขอโทษ อืม พี่หมอเนี่ยนะ ไพ่อยากออกค่ะ ไพ่อยากออก พี่หมอก็เปิดไปเลย อันนี้เขาอยากออก จริงๆ ปกติพี่หมอจะไม่ใช้ไพ่กระโดด เขาอยากออกมาก็จะบอกให้นะคะ ห้าเหรียญค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ หนึ่ง Ace of Wands นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ และ Knight of Swords นะคะ อืม จริงๆแล้วในหัวข้อเนี้ยพี่หมอตั้งใจจะทำในหัวข้อที่แบบว่า อยากดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะแรนดอมคลิปนี้นะคะพี่หมอมีคำถามในใจแล้วแหละแต่พี่หมอให้ไพ่ออกมาก่อนแล้วก็ยังไม่ได้บอกหัวข้อกับพวกคุณนะคะ กับ ลูกดวงของพี่หมอนั่นเองนะคะพี่หมอยังไม่ได้บอก แต่ทีเนี้ยแรนดอมคลิปเนี้ยก็คือ ถามว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะอืม พี่หมอมีความรู้สึกว่า ความรู้สึกที่คุณมีให้กันพี่หมอมีความรู้สึกว่ามันเจือจางไปแล้วนะคะ มันเจือจางลงแล้ว มันถ้าพี่หมอจะอธิบายเป็นเลเวลอะค่ะมันก็จะแบบสมมติว่าคุณกับเขาอะอยู่ในระดับเลเวลสิบละ เนาะ อืมแล้วพอเลเวลสิบปุ๊บอะ ตอนเนี้ยมันอาจจะเหลือแค่สี่ไหมอะคือประมาณนั้นเลยคือความรู้สึกมันค่อนข้างจะลดลงแล้วนะคะแต่ แต่มันมีความผูกพัน มันมีความผูกพันมันมีความคิดถึงนะคะ มันมีความผูกพันมันมีความคิดถึงมันมีความแบบ อยากดูแลอยาก take care เออแต่ว่า น่าจะทำอะไรไม่ได้ ด้วยนะคะ น่าจะทำอะไรไม่ได้ด้วยแล้วมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอะเหมือนทะเลาะกันนะ ทะเลาะกันด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีตัวเลือกด้วยนะคะอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือตัวเขาก็ได้นะคะพี่หมอไม่ได้ฟันธงใครเพราะว่าเป็นแรนดอมเพราะฉะนั้นพี่หมอจะอ่านทุกกรณีที่เป็นไปได้นะคะ คือมีการทะเลาะกันแน่นอนเห็นได้ชัดเจนว่ามันมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นณปัจจุบันนะคะอันนี้คือปัจจุบันนะคะพี่หมอจะไม่ดูอดีตและอนาคตอะไรใดๆทั้งสิ้นเป็นแรนดอมนะตอนนี้เลยนะคะเป็นข้อๆตามคำถามที่ถามไปคือณตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณอืม พี่หมอมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาทะเลาะกันจริงๆนะคะ ทะเลาะกันก็อาจจะไม่ได้หนักมากหรอกแต่พี่หมอว่ามันก็ทะเลาะกันอะบ่อยอะอืมแล้วทีเนี้ยก็มันอาจจะแบบว่า ใครคนใดคนหนึ่งมีตัวเลือกเป็นรักทางเลือกหรือมีคนคบคนคุยหลายคนก็ได้เป็นไปได้นะคะหรือ อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่อง อะไรที่แบบว่าอย่างเช่นแบบ เขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณคุณอาจจะไม่มีเวลาให้เขาก็ได้เพราะเนื่องจากว่าทำหลายอย่างมีโปรมีโปรเจกต์มีโครงการเยอะแยะมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า คุณกับเขาคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็คือหมายถึงว่าอาจจะมีแค่จินตนาการอ่ะมันเป็นแค่ความฝันอ่ะแต่ว่าพอทำจริงๆอ่ะมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างไงมันแค่คิดอ่ะแต่ไม่ยอมลงมือทำสักทีก็เลยทะเลาะกันก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็พี่หมอมีความรู้สึกว่าตอนนี้ มันมีใครคนใดคนหนึ่งแหละที่หันหลังให้กันไปแล้วนะคะหมายถึงว่าเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วหรืออาจจะ คือ ไม่ได้เลิกหรอกพี่หมอมีความรู้สึกว่าไม่ได้เลิกหรอกแต่ความรู้สึกมันลดลงแล้วนะคะเพราะว่าเหมือนอยู่ไปก็ทำให้รู้สึกแบบ โอ๊ยเหนื่อยจังเลย แล้วทำไมฉันรู้สึกเหมือนฉันอยู่คนเดียวเลยแล้วแบบมีความรู้สึกว่ามันเครียดด้วย ทั้งเครียดทั้งรู้สึกเหนื่อยปัญหาอุปสรรคเยอะมากๆเห็นไหมคะว่าก้าวไม้เท้าเนี่ยไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าเนี่ยดูสิเถาวัลย์มันจับจนลากขึ้นไปแล้วอะแล้วคิดดูว่าจะดึงออกมามันยากแค่ไหนนะคะก็ประมาณนั้นเลยนะอืม แล้วก็ พี่หมอมีความรู้สึกว่านะคะต่างคนต่างทำตัวเองให้แข็งแรงอะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาจริง ตัวคุณก็พยายามที่จะแข็งแรงและเข้มแข็งตัวเขาเองก็พยายามที่จะแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็ง คือเอาจริงๆลึกๆในใจของคุณทั้งคู่ค่อนข้างจะแบบว่ารู้แหละว่าเรารักคนเนี้ยเราชอบคนเนี้ยแล้วเราผูกพันกับคนคนเนี้ยเราคิดถึงคนคนเนี้ยเราอยากดูแลคนคนเนี้ยมันมี ในใจในความรู้สึกแต่พวกคุณทั้งคู่ก็ ปากแข็งปากหนักกันทั้งคู่คนนึงก็พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอีกคนนึงก็พยายาม ไปทำงานไปอะไรก็ได้คือมีอีโก้ของตัวเองอะเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่หมอมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นแล้วคุณทั้งคู่อะพี่หมอมีความรู้สึกว่าคุณทั้งคู่ค่อนข้างจะสื่อกันด้วยความรู้สึก ทางจิตด้วยนะคะมีเซนส์ใช้เซนส์ใช้สื่อสื่อสารกันด้วยในบางครั้งนะคะอืมแบบนั้นเลยนะคะแล้วก็ แต่พี่หมอมีความรู้สึกว่า เอาจริงๆอ่ะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่มีความคิดนะคิดแล้วอยากลงมือทำเลยแหละคือคิดแล้วแบบ คือต้องทำละแบบนั้นเลยนะคะที่เห็นก็คือหมายถึงว่าอาจจะมีการที่แบบว่ากลับเข้ามาขอโอกาสหรือว่ากลับมาแสดงความสัมพันธ์ กลับมากระทำนะเน้นที่การกระทำนะคะให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะพี่หมอมีความรู้สึกว่าพอเขาคิดแล้วเขาก็อยากที่จะทำเลยนะคะและนี่ก็คือความรู้สึกความนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณนะปัจจุบันนะตอนนี้นะคะ เอาจริงๆพี่หมอมีความรู้สึกว่าเขารักแล้วก็ผูกพันกับคุณมากๆนะเขาก็พยายามพยายามนะคะแต่ว่า มันต้องให้โอกาสให้เวลาเขาหน่อยอ่ะพี่หมอมีความรู้สึกว่าพวกคุณทั้งคู่จะรู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ พี่หมอมีความรู้สึกว่าอย่างนี้พี่หมอจะบอกแบบนี้นะคะคือในความรักความสัมพันธ์พี่หมอจะบอกอยู่เสมอว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะรักกันแล้วมันจะ ราบรื่นมันจะไม่มีปัญหาหรือมันไม่อุปสรรคมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็ตามถ้าขอแค่เพียงคุณทั้งคู่จับมือกันไว้ไม่ปล่อยมือกันนะคะแล้วก็พยายามหาทางออกเพื่อให้ความรักมันยืนยาวขึ้นเนี่ยพี่หมอเชื่อว่ายังไงความรักของพวกคุณมันก็ไปได้นะคะตลอดรอดฝั่งนะเพราะฉะนั้นอยากให้เปิดอกเปิดใจคุยกันแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าไปมองแต่ปัญหาที่มันทำให้เลิกกันนะคะแต่ให้ให้ช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงให้เราทั้งคู่รักกันให้ยืนยาวมากขึ้นดีกว่านะคะอันนี้เป็นข้อแนะนำจริงๆนะคะก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในแรนดอมของคลิปที่มาดูว่าณวันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณหรอแล้วความรู้สึกณปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังพี่หมอตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณที่กด Super Thanks ขอบคุณที่สมัครสมาชิกขอบคุณที่เขียนคอมเมนต์ดีๆน่ารักน่ารักแล้วก็ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะทุกๆกำลังใจสำคัญกับพี่หมอเสมอไม่ว่าคุณจะเป็นคนแค่หนึ่งคนสองคนสามคนอะไรก็ตามทุกคนมีความหมายกับพี่หมอเสมอนะคะต้องขอบคุณจริงๆ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ